ฝันว่าได้ไต่เขาหรือปีนเขา เป็นความฝันที่ดี ทายว่าผู้ฝันจะหมดเคราะห์และจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุน แม้จะมีหนี้สิน หนี้สินนั้นก็จะหมดไป เป็นฝันที่ดีมาก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ